เดินไปหาของกินนะคะทุกคนทุกคนวันนี้เดินไปหาของกินไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยู่แบบร้านลับมากเลยรถจอดเต็มเลยทุกคนดูสิจอดข้างทางนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำอยู่แถวคู้บอนค่ะอยู่แถวคู้บอนค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันเป็นร้านลับยังไง นะไปดูกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวหมูรสมะนาวนะคะ เปิด 8 โมงถึงบ่าย 3 นะคะ รถจะเยอะมากทุกคนเขาจะจอดข้างทางกัน แล้วก็ทางเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวก็คือจะอยู่ริมคลองนะคะ แล้วก็ก่อนถึงร้านข้างทางก็จะมีของกินขนมหวานขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงผลไม้ต่างๆขายกันนะคะ เราก็จะแวะซื้ออันนี้มาชิมจ้ะคือขนมไข่เต่านะคะ อันนี้เราชอบกินอยู่แล้วขนมอันนี้ แต่เราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรทุกคนไม่เป็นไรกินเข้าไปนะคะ ก่อนจะไปถึงร้านก๋วยเตี๋ยวก็เดินเดินชมวิวไปด้วยแล้วก็กินขนมไปด้วยค่ะ ขนมอันนี้เราก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราเจอทีไรเราก็ต้องซื้อกินนะก็กินไปก่อน2ลูกนะคะ จะถึงร้านก๋วยเตี๋ยวก็กินจนจะอิ่มแล้วทุกคนพอถึงร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะ คนก็เยอะโต๊ะก็เยอะมากนะทุกคนก็คือแบบร้านเขาจะเป็นร้านลับแต่ว่าคนก็รู้จักนะ แล้วก็ก่อนที่จะสั่งอาหารไปแล้วรอก๋วยเตี๋ยวมาถึงก็รอกินขนมพลางๆนะคะก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ ก็กินคนละ2ถ้วยนะคะ จะเป็นน้ำซุปกับแห้งนะคะ เราจะกินเป็นแบบซุปก่อน เขาปรุงรสมาให้แล้วนะสำหรับเรามันไม่ออกเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะมันหวานไปนะ มันหวานจริงอ่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแห้งนะคะ ไอ้ที่เป็นแบบแห้งอ่ะ เราไม่ค่อยชอบนะ เราชอบเป็นแบบเป็นน้ำนะคะ เราก็จะชิมที่เป็นน้ำก่อน แล้วก็น้องเราก็ไม่พลาดที่จะสั่งส้มตำมากิน แล้วก็ไก่ย่างนะคะ เราจะกินแบบจะปรุงด้วย น้ำส้มอีกนิดนึง แล้วน้ำปลาอีกนิดนึง แต่ว่า มันหวานแล้วน้ำตาลก็ไม่ได้เติมเข้าไปนะคะ รสชาติก็โอเคอยู่ค่ะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะ <laughs> สำหรับเรา มันไม่ได้เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำหรือ รสมะนาวเหมือนชื่อร้านเขา แต่ว่าก็อร่อยในระดับหนึ่งนะคะ เราคิดนึกว่าจะเป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่แบบรสชาติแบบเปรี้ยวจัดจ้านอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะ เขาปรุงมาให้แบบแนวหวานนะ ซึ่งเราอ่ะจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวหวาน เราจะกินก๋วยเตี๋ยวแบบเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนำนะคะ ไม่เป็นไรก็ลองชิมดูมาครั้งแรกนะคะ ก็ถือว่าราคาก็โอเคไม่แพงแล้วก็อร่อยดี จากนั้นก็แก้เลี่ยนด้วยการกินไก่ย่างนะคะ กับส้มตำน้องเรากินเยอะมาก แล้วเราก็กินเยอะเหมือนกันกินคนละ2ชามไปเลยวันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นมื้อแรกแล้วก็ ไม่ค่อยกินจุกจิกนะพวกเรานะก็กิน1มื้อใน1มื้อก็จะกินเยอะๆไปเลย อันนี้ก็เป็นส้มตำที่เขามีขายในร้านเลยนะคะ รสชาติก็สำหรับเรายังไม่เท่าไหร่นะคะ ส้มตำนะคะ จากนั้นเราก็มากินแบบแห้งดูค่ะ แบบแห้งเรามีความรู้สึกว่า ไม่ถูกโฉลกนะคะ เราก็เลยจะเทเข้าไปรวมกับที่เป็นน้ำซุปนะ แล้วก็ปรุงรสด้วยความเปรี้ยวอีกนิดนึง เพราะว่ามันหวานที่เราบ่นๆก็คือเราบอกว่ามันหวานจังเลยทำไมหวานมากเลยอะไรประมาณนี้ <laughs> นะ ดูเรากินต่อนะจ๊ะ ถึงจะหวานเราก็กินหมดนะทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นก๋วยเตี๋ยวอะเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินเส้นอยู่แล้ว กินได้ทุกแนว กินได้ทุกรสชาตินะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเราจะกินเส้นเล็ก เส้นหมี่ขาวเราจะกินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ส่วนเย็นตาโฟเราจะกินเส้นใหญ่ค่ะ เราจะมีสูตรการกินก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ทุกคน วันนี้ก็กินเส้นเล็ก2ชามค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวรสมะนาว ก็คงน่าจะเปรี้ยวๆ แต่ว่าโดยรวมแล้วคือไม่เปรี้ยวนะคะ อันนี้คือสภาพที่พวกเรากินกัน เราไม่ค่อยชอบส้มตำร้านนี้เพราะมีความรสชาติแปลกๆ หลังจากที่กินเสร็จแล้วก็เดินกลับนะคะ บรรยากาศเหมือนข้างคลองอะค่ะทุกคน วันนี้ที่เรามาก็คืออากาศไม่ร้อนนะคะ เดินเล่นสบายเลยค่ะ